ในกิจกรรมต่อไปก็คือในเรื่องของการจัดการรับมอบภาพวาดซึ่งเป็นภาพวาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุม เป็นภาพวาดของรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่ง จัดทำโดยคณะที่เรียกว่า Street Art King ภูมิพลนะครับ แล้วก็ในนั้นก็จะมีโครงการให้เบ็ดดีกว่าให้ปลานะครับ เป็นการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำ เหรียญและก็ทำรูปสามมิติของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้ไปดำเนินไปไปชมกันนะครับ เรามีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับ เช่นเราให้เปิดให้ชมฟรีนะครับอาคารในหลวงรักเรานะครับ เปิดให้ชมฟรีนิทรรศการขุมทรัพย์ของแผ่นดิน ซึ่งมีภาพยนตร์เจ็ดมิตินะครับ ให้รับชมด้วยนะครับ มีการจัดการอบรม เราเรียกว่าอบรมวิชาของแผ่นดินนะครับ ทั้งหมด สิบสอง วิชา ใน สาม วันที่เราจัดกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการจัดเราเรียกว่านิทรรศการเครือข่าย ซึ่งเป็นการจัดโดย หน่วยงานของกระทรวงเกษตร แล้วก็เครือข่ายสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าเนี่ยไปปฏิบัติแล้วประสบผลสำเร็จนะครับ ก็นำมาจัดนิทรรศการ เป็นนิทรรศการจับของจริงนะครับ อันนี้เราไม่เหมือนกับนิทรรศการจากที่อื่น ก็คือเราเห็นของจริงเลย เป็นการจัดนิทรรศการในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการจัดตลาดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ให้ผู้ผลิตนำผลผลิตมาจำหน่ายโดยตรงนะครับ เป็นการ ทำจากเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางเศรษฐกิจพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนำผลผลิตมาจำหน่ายในราคาย่อมเยา แล้วก็เป็นการสร้างพลังให้กับเกษตรกรในระดับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ให้เขาได้มีสถานที่ในการจำหน่าย ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ มาชมนะครับ มารับชมกิจกรรมการจัดนะครับงานมหกรรมสืบสานงานพ่อ Agri Museum วันที่หนึ่งถึงวันที่สามกรกฎาคมนะครับ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เราสามารถชมได้หรือมามาร่วมกิจกรรมได้สองทางนะครับ ทางที่หนึ่งก็คือ onsite นะครับ ก็คือที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติของเรานะครับ ที่คลองหลวงปทุมธานีแห่งนี้นะครับ กับทางออนไลน์ในทุกช่องทางนะครับของสำนักงานพิพิธภัณฑ์ โดยเฉพาะทาง Facebook นะครับของสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ตามที่ท่านสะดวกครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะในตัวแทนของเยาวชนนะคะ มีอะไรจะฝากถึงน้องๆเยาวชนที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านไหมคะ
นะครับก็เป็นแหล่งหนึ่งที่สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ขอฝากเยาวชนทุกท่านนะครับ อยากจะให้เยาวชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสริมสร้างความรักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะน้องๆที่เป็นเยาวชนที่เป็นนักข่าวเป็นจิตอาสานะครับ อยากให้ถ่ายทอดเรื่องพวกนี้เข้าไปสู่ น้องๆนะครับ เยาวชนทุกคนนะครับให้ให้ช่วยๆกันนะครับ ในการที่จะสืบทอดให้ให้ความรู้นะครับ แล้วก็ให้ให้สร้างแรงจูงใจสร้างจิตสำนึกในการที่จะช่วยกันนะครับ รักษา ประเทศชาติรักษาสถาบันครับ
ค่ะก็ในตัวแทนของพวกเรานะคะที่เป็นเยาวชนเนาะก็จะนำความรู้ที่ได้รับจากนิทรรศการนี้นะคะนำไปสืบสานรักษาแล้วก็จะนำไปต่อยอดในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะก็ขอบคุณท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น